สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนออนไลน์กันนะคะ กับวิชาคอควาย สองหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ คณิตศาสตร์พื้นฐาน สองสำหรับเรียนชั้นม หนึ่งทับหนึ่งถึงหนึ่งทับสี่ นะคะ ครั้งนี้จะเป็น อี พี ที่ สิบสี่ นะคะ เป็น อี พี พิเศษนะคะ ทบทวนเนาะแบบฝึกหัดวัดผลสัมฤทธิ์บทที่ หนึ่ง สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ สอนโดยคุณครู Jormsurang Apisinghatawat นะคะ นักเรียนเตรียมสมุดหนังสือขึ้นมานะคะ แบบฝึกหัดวัดผลสัมฤทธิ์ที่ หนึ่ง คุณครูจะพาทำแล้วก็เฉลยไปพร้อมกันเนาะ ซึ่งคุณครูจะให้นักเรียนทำลงสมุด แล้วถือเป็นคะแนนส่วนหนึ่งของคะแนนเก็บกลางภาคด้วยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่หน้า ยี่สิบหก นะคะ นักเรียน บทที่หนึ่งนะ หน้าที่ ยี่สิบหก นะคะ สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว เราจะพูดถึงแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์นะคะ นักเรียนเตรียมสมุดหนังสือขึ้นมาทำลงสมุดเนาะ แบบวัดผลสัมฤทธิ์หน้า ยี่สิบหก นะคะ เราจะเรียนทำแบบหัดไปพร้อมๆกัน นักเรียนทำแบบหัดลงหนังสมุดนะ ข้อหนึ่ง แต่ละข้อต่อไปนี้ใช้สมบัติการเท่ากันข้อใด ข้อหนึ่ง ถ้า a ส่วนห้าเท่ากับสามแล้ว a ส่วนห้า คูณห้า แล้วก็สามคูณห้าใช้สมบัติอะไรเอ่ย สังเกตว่า อันนี้คือตัวที่เพิ่มขึ้นใช่ไหม คูณห้าคือตัวที่เพิ่มขึ้น ดังนั้นตอบว่าสมบัติการคูณ เพราะเราคูณเข้าไปใช่ไหมคะ มันเป็นสมบัติการเท่ากันเนี่ย แต่เป็นสมการของการคูณ นักเรียนก็จดจ่ายลงสมุดเนาะ อันที่สอง ถ้า a บวกเจ็ดเท่ากับห้า แล้วก็ห้าเนี่ยจะเท่ากับ a a เท่ากับแปดลบสาม ดังนั้นฝั่งนี้ก็จะเท่ากับฝั่งนี้ใช่ไหมคะนี่ เขาเรียกสมบัติอะไรเอ่ย สมบัติการถ่ายทอดนี่นะคะ สมบัติการถ่ายทอด ต่อไปที่สาม อันนี้คือลบสองคูณกับวงเล็บ a ลบสี่นะคะ เขาก็จะกลายเป็นคูณเข้าไปในวงเล็บเนาะ เป็นลบสองคูณ a กับลบสองคูณลบสี่นะคะ ดังนั้นก็จะกลายเป็นลบสองคูณ a ได้ลบสอง a ลบสองคูณสี่ แต่ข้างหน้านี่เป็นลบเห็นไหม ลบคูณลบเป็นบวกก็จะกลายเป็นบวกแปดนะคะ อันนี้เรียกว่าสมบัติการแจกแจง อ่านักเรียนแคปคำตอบไว้ทำลงสมุดนะคะ โอเค ผ่านนะ ต่อไปข้อสอง แก้สมการต่อไปนี้พร้อมทั้งตรวจสอบคำตอบนะคะ ข้อหนึ่ง สามส่วนห้า x ลบหกเท่ากับสิบสอง หาค่า x เนาะ สามส่วนห้า x เท่ากับสิบสอง คุณครูจะย้ายเลยนะ ลบหกอยู่ทางซ้ายเป็นลบไปอยู่ทางขวาเป็นบวกหกนะคะ ก็จะได้เป็นสามส่วนห้า x เท่ากับสิบสองบวกหกเป็นสิบแปดนะ จะเห็นว่าสามส่วนห้า x นี่สามคูณแล้วก็ห้าหารใช่ไหมคะ ดังนั้นครูจะเอา ห้าส่วนสามคูณทั้งสองข้างของสมการนะ ครูจะเอา ห้าส่วนสามคูณทั้งสองข้างของสมการ ดังนั้นตัดทอนเนาะ ห้ากับห้าตัดกันได้ สามกับสามตัดกันได้นะคะ สามตัดกับสิบแปดได้หกนะคะ ดังนั้น x เท่ากับหกไปคูณห้าเป็นสามสิบ ดังนั้นตอบว่า x เท่ากับสามสิบ ลองแทนค่านะ สามส่วนห้าคูณสามสิบ สามศูนย์ห้าคูณสามสิบแล้วก็ลบหก ต้องได้สิบสองเนาะ อันนี้สุดคูณแม่ห้านะ ห้าหกสามสิบ ดังนั้นหกคูณสามเป็นสิบแปด สิบแปดลบหกเท่ากับสิบสองถูกต้องนะคะดังนั้น x เท่ากับสามสิบถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อสอง ห้า x ลบหกเท่ากับ สาม x บวกแปดนะ คุณครูจะย้าย x มาทางซ้ายแล้วก็ย้ายที่เหลือไปทางขวานะคะ ดังนั้นคุณครูจะเขียนสิ่งที่ครูไม่ย้ายก่อนเนาะลบหกอยู่ทางซ้ายเป็นลบไปอยู่ทางขวาเป็นบวก สาม x อยู่ทางขวาเป็นบวกไปอยู่ทางซ้ายเป็นลบ สาม x นะคะดังนั้น ห้า x ลบ สาม x จะเหลือ สอง x แปดไปบวกหก ได้เท่าไหร่ได้สิบสี่ใช่ไหม ได้สิบสี่เนาะคราวนี้จะเห็นว่าสองคูณอยู่กับ x นะคะครูก็เอาสองไปหารทั้งสองข้าง ดังนั้นตัดทอนด้านซ้ายเหลือ x ด้านขวาเหลือเจ็ดนะคะตรวจคำตอบเนาะ ห้าคูณกับเจ็ดลบหก เท่ากับสามคูณกับเจ็ดบวกแปดหรือเปล่าทำลงมาข้างล่างเนาะ เจ็ดห้าสามสิบห้าลบหก เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดบวกแปด สามสิบห้าลบหกได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเอ็ดบวกแปดได้ยี่สิบเก้าดังนั้นถูกนะคะ x เท่ากับเจ็ดนะคะเราก็ capture ไว้ตอนนี้ผ่านไปสองข้อแล้วนะโอเคต่อไปนะคะ ต่อไปข้อสามนะคะ อันนี้ครูก็ย้ายมาทางซ้ายเนาะเป็น สองจุดแปด x แล้วก็ย้ายสี่ สี่จุดแปดมาทางซ้ายเป็นลบ สี่จุดแปด x แล้วก็สิบสองทางขวาย้ายแปดเป็นลบไปทางขวาเป็นบวกยี่สิบฝั่งนี้เป็นลบ สอง x นะคะ สองจุดศูนย์ เนาะครูเอาลบสองไปหารทั้งสองข้างได้ ยี่สิบหารด้วยลบสอง ดังนั้น x เท่ากับลบสิบนะคะ แทนค่าเนาะ สองจุดแปด คูณด้วยลบสิบ ลบแปด เท่ากับ สี่จุดแปด ส่วนด้วยลบคูณด้วยลบสิบบวกสิบสอง อ่าฝั่งนี้ก็จะกลายเป็นลบยี่สิบแปดลบแปดฝั่งนี้จะได้ลบสี่สิบแปดบวกสิบสองก็ได้เป็นลบสามสิบหกกับลบสามสิบหกทั้งคู่นะคะดังนั้นคำตอบถูกต้อง ต่อไปข้อสี่อ่ะครูเอาห้าไปคูณทั้งสองข้างเนาะ แปด x ลบสองอ่ะครูเอาห้าคูณทั้งสองข้างนะคะจะได้ตัดทอนกันได้อ่ะ ดังนั้นฝั่งนี้ห้ากับห้าตัดกันไปก็ไม่ต้องคูณเข้าในวงเล็บนะคะอันนี้ห้าคูณในวงเล็บสองครั้งเป็นการแจกแจง ฝั่งนี้ได้ x ลบสามฝั่งนี้ได้แปด ห้า สี่สิบ x ลบห้า สองเป็นสิบอ่ะครูย้าย x มารวมกันแล้วก็ลบ x ฝั่งนี้ก็จะกลายเป็นลบสามบวกสิบ ได้เป็นเจ็ด กับสามสิบเก้า x ดังนั้น x ก็จะได้เจ็ดส่วนสามสิบเก้านะคะ แทนค่าข้อนี้จะยาวหน่อยนะนักเรียนนะลองดู คูณด้วยเจ็ดส่วนสามสิบเก้าลบสาม ครูก็ต้องคูณด้วยสามสิบเก้าทั้งเศษและส่วนเนาะครูทำเตรียมไว้เลย ฝั่งนี้เท่ากับแปดคูณสามสิบ แปดคูณเจ็ดส่วนสามสิบเก้า ครูทำฝั่งเดียวก่อนนะ อันนี้ก็ได้หนึ่งส่วนห้าคูณกับ สามสิบเก้าอันนี้เป็นเจ็ด อันนี้เป็นสามสิบเก้า เก้าหนึ่งเก้าสามยี่สิบเจ็ดทดสองห้าสามเป็นเก้าสิบสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบเอ็ดใช่ไหม ได้หนึ่งส่วนห้าคูณกับอันนี้เป็นลบหนึ่งร้อยสิบส่วนสามสิบเก้า ห้าหาร ห้าสองเป็นสิบทดหนึ่งห้า ห้าสองเป็นสิบ จะได้เท่ากับลบยี่สิบสองส่วนสามสิบเก้า อันนี้ครูทำเฉพาะฝั่งซ้ายเนาะคราวนี้ครูทำฝั่งขวาบ้างฝั่งขวาแปดคูณเจ็ดส่วนสามสิบเก้า ลบสองเท่ากับ แปดเจ็ดห้าสิบหก ส่วนสามสิบเก้าลบสอง ครูก็เอาสามสิบเก้าคูณทั้งเศษและส่วน ก็จะได้เป็น ห้าสิบหกลบสามสิบเก้าเนาะเก้าถึงเก้าสองสิบแปดทดหนึ่งใช่ไหมคะทดหนึ่งไว้เนาะสามสองเป็นหกเป็นเจ็ด ลบเจ็ดสิบ แปดส่วนยี่ส่วนสามสิบเก้า ได้เท่าไหร่อ่ะได้สองได้ลบลบยี่สิบสองส่วนสามสิบเก้าแสดงว่าอะไร แสดงว่าคำตอบสองข้างมันเท่ากัน ดังนั้นคำตอบนี้ถูกแล้ว บางครั้งตัวคำตอบจะยากหน่อยนะคะนักเรียนโอเคผ่านนะต่อไปข้อห้านะคะ อ่ะอันนี้ข้อห้า ดูก่อนอะไรง่ายสุดคูณเข้าวงเล็บง่ายกว่าเนาะครูก็คูณเลย อันนี้ก็คูณ การที่มีตัวเลขอยู่หน้าวงเล็บต้องคูณเข้าทั้งหมดเนาะ สี่คูณ x ได้ สี่ x สี่คูณด้วยลบ แปด สี่ สามสิบสองได้สามสิบสองนะคะอันนี้บวกสาม ห้า สิบห้าบวกสาม สามเป็น เก้า x เท่ากับ เจ็ด x บวกยี่สิบห้า คราวนี้ครูก็เอา x ไว้ทางซ้ายนะคะเป็น สี่ x บวก เก้า x ครูย้าย เจ็ด x ทางซ้ายเป็นลบเป็นบวกมาทางขวาเป็นลบนะคะฝั่งนี้เป็นยี่สิบห้าครูย้ายสาม สองไปจากลบไปเป็นบวกสาม สองย้ายสิบห้าจากบวกเป็นลบสิบห้านะคะ อันนี้ได้เท่าไหร่อ่ะเก้า สิบ สิบสามใช่ไหม สิบสามลบเจ็ด เหลือสาม ได้หกใช่ไหมคะ นะฝั่งนี้เออ เอาห้า ยี่สิบห้าไปลบสิบห้าก่อนก็ได้ยี่สิบห้าลบสิบห้าเหลือสิบเหลือสี่สิบสอง แล้วก็เอาหกไปหารทั้งสองข้าง ดังนั้น x เท่ากับเจ็ดนะคะ คราวนี้ครูก็แทนค่า x เป็นเจ็ดในนี้เนาะ สี่คูณด้วยเจ็ดลบแปด บวกสามคูณด้วยห้าบวกด้วยสามคูณเจ็ด เท่ากับเจ็ดคูณเจ็ดบวกยี่สิบห้า เจ็ดลบแปดได้ลบหนึ่งได้เป็นลบสี่ใช่ไหมอันนี้เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกห้าเป็นยี่สิบหก ตรงนี้นะยี่สิบหก ยี่สิบหกคูณสาม หกสามเป็นสิบแปดทดหนึ่งสามสามเป็นหกเป็นเจ็ดสิบแปด ฝั่งนี้จะจะสี่สิบเก้าบวกยี่สิบห้า ใช่ไหมเก้าไปบวกห้าเหลือสี่ สี่ทดหนึ่ง สี่ห้าหกเป็นเจ็ดสิบสี่ ฝั่งนี้ลบสี่กับเออเจ็ดสิบแปดได้ลบเออได้เจ็ดสิบสี่เหมือนกันดังนั้นตอบเจ็ดถูกแล้ว อ่าข้อนี้ครูใช้สีน้ำเงินเราจะได้ไม่ทับกันเนาะ ครูก็คูณเข้าเลยเหมือนกัน อันนี้ไม่มีอะไรคูณใช่ไหมของครูขอดู ตัวนี้ อ่าไม่มี ตัวกลางนี่ไม่มีนะ แต่ตัวหลังนี่มี ได้เป็น สี่ สามสิบสองลบ สาม เอ็กซ์ ครูเอาลบคูณเข้านะ ลบคูณบวกได้ลบ สี่ เอ็กซ์ ลบคูณลบได้ลบคูณบวกได้ลบลบ ลบหนึ่งนะคะตรงนี้ได้ลบหนึ่งเท่ากับเก้า แล้วก็ลบคูณบวกได้ลบ สาม เอ็กซ์ ลบคูณบวกได้ลบ สาม สามเป็นเก้านะคะ ฝั่งนี้ทำตัวเลขก่อนเนาะสิบสองลบหนึ่งได้สิบเอ็ด ลบ เจ็ด เอ็กซ์ ฝั่งนี้เก้าลบเก้าเหลือศูนย์เหลือลบสาม ใช่ไหมอ่ะคราวนี้ครูย้ายอะไรดีอะ ดูซิคำนี้ตอบถูกไหมอ่ะคราวนี้ครูย้ายเจ็ดนะคะลบ สาม เอ็กซ์ ไปบวก เจ็ด เอ็กซ์ ฝั่งนี้ก็คือสิบเอ็ด ได้ สี่ เอ็กซ์ เท่ากับสิบเอ็ด เอาสี่ไปหารทั้งสองข้าง ได้สิบเอ็ดส่วนสี่เท่ากับ x นะคะ แทนค่าเนาะ อ่าแทนค่าสีแดงอ่ะ ได้สามคูณสี่ลบสิบเอ็ดส่วนสี่ลบสี่คูณกับ สิบเอ็ดส่วนสี่บวกหนึ่ง เท่ากับเก้าลบด้วยสามคูณสิบเอ็ดส่วนสี่บวกสาม อันนี้ เอาไหนก่อนดีทำข้างในก่อนก็ได้อะ ครูเอา เอา สี่คูณทั้งเศษและส่วนเนาะ ดังนั้นอันนี้ได้สามคูณกับ ถ่าส่วนเป็นสี่นะคะสี่ สี่ สิบหก สิบหกลบสิบเอ็ด ได้ห้าใช่ไหม เป็นสามคูณด้วยห้าส่วนสี่ลบด้วยสี่กับสี่ตัดกันเหลือสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสองลบด้วยสิบสอง เท่ากับเก้า อันนี้ครูคูณได้สี่ส่วนสี่เนาะ ลบด้วยสามคูณ เป็นส่วนสี่นะคะสิบเอ็ดบวกกับสี่ สามเป็นสิบสอง สิบสอง เป็นสามเป็นยี่สิบสามส่วนสี่ ฝั่งนี้ ได้เท่าไหร่ ฝั่งนี้ได้สิบห้าส่วนสามารถสิบห้า สิบห้าส่วนสี่เนาะ อันนี้ได้สิบห้าส่วนสี่ ลบสิบสองเท่ากับเก้า ลบสาม สามเป็นเก้า สาม สองเป็นหกส่วนสี่ แล้วก็อันนี้ ทำเป็นส่วนสี่ได้สิบห้าลบ เอ่อสิบสอง สี่ เป็นสี่สิบแปด ฝั่งนี้ได้ลบเอ่อ สามสิบสามส่วนสี่ใช่ไหม อันนี้สิบห้า สี่เป็นลบสามสิบสามส่วนสี่อ่ะฝั่งนี้ได้ทำเป็นส่วนสี่เนาะ เก้า สี่ สาม หกลบเก้า หกสิบเก้า ก็เท่ากับลบสามสิบสามส่วนสี่เหมือนกันอ่ะดังนั้นทำตอบไม่ถูกแล้วโอ้จะได้นะคะอ่ะผ่านนะ อ่ะข้อสามถ้าสามคูณ y ลบหนึ่งเท่ากับห้าลบสอง y แล้ว สิบ y มีค่าเท่าไหร่อ่ะครูก็ทำคูณเก้าเนาะสามคูณ y ลบสาม เท่ากับห้าลบสอง y ครูย้าย สอง y ไปทางนี้เนาะ สาม y บวก สอง y เท่ากับห้าบวกสาม ห้าบวกสาม ห้าบวกสามเป็นแปด เป็น ห้า y ตอนนี้จะบอกว่า ห้า y เท่ากับแปดใช่ไหมต้องการหา สิบ y ถูกไหมคะ ต้องการหา สิบ y แสดงว่าอะไร ก็ต้องเอา ห้า y คูณด้วยสอง เท่ากับแปดคูณด้วยสองเอาสองคูณเข้าทั้งสองข้าง ก็ได้ สิบ y เท่ากับแปด สอง สิบหก ดังนั้นตอบว่า สิบ y เท่ากับสิบหกนะคะ ตอบแล้วนะว่าดังนั้น สิบ y เท่ากับสิบหก อ่าผ่านนะ ข้อนี้บางห้องเอ่อจะสอนไปแล้วนะเขียนสมการข้อจำนวนให้ต่อมีหาคำตอบข้อหนึ่ง สองเท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งรวมกับสี่มีค่าเท่ากับยี่สิบ ก็ให้จำนวนจำนวนนั้นเป็น x ดังนั้นสองเท่าของจำนวนหนึ่งก็คือ สอง x บวกสี่เท่ากับยี่สิบใช่ไหมคะก็จะกลายเป็น สอง x เท่ากับยี่สิบลบสี่ สอง x เท่ากับสิบหกใช่ไหม x เท่ากับแปดเอาสองไปหารทั้งสองข้างเท่ากับแปด อ่ะอีกอันนึงสองเท่าของผลบวกของจำนวนหนึ่งเท่ากับสี่มันคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันนะผลบวกก็คือต้อง เป็นอย่างนี้สองเท่าของผลบวกคือ x บวกสี่นะคะเอาสองไปหารก่อนเนาะเป็น x บวกสี่เท่ากับยี่สิบหารสองเท่ากับสิบ x บวกสี่เท่ากับสิบดังนั้น x เท่ากับสิบบวกสี่ นะคะ x จะเท่ากับสิบสี่ ดังนั้นอันนี้ x เท่ากับแปดอันนี้ x เท่ากับสิบสี่เท่ากันไหมไม่เท่ากันนะคะนักเรียนสังเกตนะคำถามใกล้กันมากแต่ไม่เหมือนกันนะสองเท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งอันนี้คือสองเท่าของผลบวกนะคะอ่าผ่านนะคะ ข้อห้า จงหาจำนวนเต็มสามจำนวนเรียงกันซึ่งผลบวกทั้งสามจำนวนมากกว่าจำนวนที่สองอยู่ยี่สิบ บางห้องสอนไปแล้วให้จำนวนจำนวนเต็มเป็น x จำนวนเต็มแรกเป็น x จำนวนเต็มที่สองก็คือ x บวกหนึ่งใช่ไหมเช่นเลขสาม สี่ ห้ามันก็เรียงกันบวกกันทีละหนึ่งอ่ะจำนวนที่สามก็จะเป็นสอง x บวกสองนะคะ ผลบวกเป็น ผลบวกเป็นยังไงมากกว่าจำนวนที่สองอยู่ยี่สิบก็แสดงว่า เอาตัวที่หนึ่งบวกสองบวกสามเท่ากับตัวที่สองบวกยี่สิบนะคะฝั่งนี้ x บวกกันจะได้ สาม x บวกสาม ฝั่งนี้จะได้ x บวกยี่สิบเอ็ดนะคะย้าย x ไปเนาะเป็น สาม x ลบ x ฝั่งนี้ก็จะได้ยี่สิบเอ็ดลบสาม สอง x เท่ากับ สิบแปดใช่ไหมอ่ะดังนั้น x เท่ากับสิบแปดส่วนสอง x เท่ากับเก้า อ่ะตอบ ดังนั้นจำนวนเต็มทั้งสามคือเก้า สิบ สิบเอ็ดนะคะ อันนี้เป็นเก้าอันนี้ก็คือเก้าบวกหนึ่งก็เท่ากับสิบใช่ไหมอันนี้เก้าบวกสองเท่ากับสิบเอ็ดนะคะผ่านนะ นักเรียนแคปไว้นะคะข้อนี้สำคัญจะออกข้อสอบเป็นกลางภาคด้วย ข้อหกถ้าด้านที่หนึ่งของรูปสามเหลี่ยมยาวเป็นหนึ่งในสามของความยาวรอบรูปด้านที่สองยาวสิบเซนด้านที่สามยาวเป็นหนึ่งในสี่ของความยาวรอบรูปจงหาความยาวรอบรูปนี้สังเกตให้หาอะไรให้อันนั้นเป็นกำหนดให้ ให้รูปสามเหลี่ยมมีความยาวรอบรูปเป็น x เซนติเมตรด้านที่หนึ่ง ยาวเป็นหนึ่งในสามใช่ไหมคะก็คือหนึ่งส่วนสาม x นะคะ ด้านที่สองยาวสิบเซนเขาบอกมาแล้วด้านที่สามยาวเป็นหนึ่งในสี่ก็คือหนึ่งส่วนสี่ x นะคะเราเป็นยังไงเอามาบวกกันใช่ไหมก็คือความยาวรอบรูปเท่ากับหนึ่งส่วนสาม x บวกสิบ บวกหนึ่งส่วนสี่นะคะดังนั้น ครูก็ย้าย x ไปด้านเดียวกันเนาะ x เท่ากับ ย้าย x ไปด้านซ้ายสินะลืมลืมอ่ะ เท่ากับ ย้ายเป็นลบหนึ่งส่วนสาม x ย้ายเป็นลบหนึ่งส่วนสี่ x ฝั่งนี้ก็จะเป็นสิบนะคะ คราวนี้ คอรนอเป็นสิบสองใช่ไหม ก็จะกลายเป็นสิบสอง a a สิบสอง x ลบ อันนี้เอาสี่ใช่ไหมคูณคูณสามได้สิบสองได้สี่ x ลบสาม x เท่ากับสิบนะ คราวนี้คูณสิบสองไปคูณด้านขวาเนาะ ก็จะกลายเป็นสิบสองลบสี่ x เหลือไอ้ สิบสองไปลบสี่ เหลือแปด แปดไปลบเอ่อสามเหลือห้าดังนั้นเป็น ห้า x เท่ากับเอาสิบสองไปคูณสิบได้หนึ่งร้อยยี่สิบ x เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบหารห้า x เท่ากับนะหนึ่งร้อยยี่สิบหารห้า ห้า สองเป็นสิบ แล้วก็เหลือห้า สี่ ยี่สิบได้ยี่สิบสี่นะคะ ดังนั้นตอบว่ารูปสามเหลี่ยมรูปนี้มีความยาวรอบรูปเป็นยี่สิบสี่เซนติเมตรครูลบที่มันทับกันออก ครูมาเขียนฝั่งนี้เนาะ x เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบหารห้าดังนั้น x เท่ากับยี่สิบสี่นะคะ ก็ตอบอย่างนี้นักเรียนแคปไว้นะคะ เสร็จแล้วนะวันนี้อ่าพานะคะ ภาระงานทำแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ข้อหนึ่งถึงข้อหกลงสมุด เน้นว่าลงสมุด แล้วก็เคลียร์งานเคลียร์การบ้านเต็มส่งสมุดนะคะ อันนี้จะเป็นหนึ่งในคะแนนเก็บกลางภาคนะคะ โอเคจะให้นักเรียนทำส่งในคาบด้วยนะคะ ถ่ายรูปส่งในในเฟซก็ได้ค่ะ เพราะคุณครูตั้งโพสต์ไว้แล้วเนาะนักเรียนก็รายงานตัวในเฟซไปเลย โอเคขอบคุณและสวัสดีค่ะ